เอาละครับคุณผู้ชมครับเปิดเรื่องช็อกเรื่องจริงสาวไทยเราดับซ่าล่าสุดเวียดนามถอดใจเพราะพรพรรณโหดเหลือเกินถึงกับต้องออกมาพาดหัวตัวใหญ่ตีข่าวตัวเป้งๆยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวครับเด่นๆก็คือ3เรื่องนะที่เวียดนามอิจฉาไทยเรามากๆนะครับอย่างทีมวอลเลย์บอลชายเราก็ทำเอาขนลุกสะเทือนเมื่อต้องฟาดกับญี่ปุ่นในรอบ8เอเชียซึ่งเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากภูมิภาคอาเซียนนะครับก็ทำเอาสื่อเวียดนามขยันขยอและก็ขยี้มากๆกับความโดดเด่นของวงการกีฬาไทยเรานะครับโดยที่ผมชอบที่สุดนะก็เป็นเรื่องที่ออกมาชื่นชมพรพรรณและก็บอกว่าถ้าเกิดยังมีพรพรรณอยู่ยังไงเวียดนามก็ไม่สามารถชนะได้ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็ยังอยู่กับเรื่องราวอัปเดตวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับตอนนี้เรื่องวอลเลย์บอลอเมริกาก็จะเพลาลงหน่อยเพราะว่าจบฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็พรพรรณสามารถคว้าแชมป์ลีก PVF อีกลีกหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ของอเมริกาได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลีกที่ยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะครับที่มีผู้เล่นดาวเด่นดาวดังมากมายแล้วฤดูกาลหน้าเนี่ยก็ทำการจองตัวพรพรรณไปเล่นรายการ AU Pro Volleyball กับ 44 ผู้เล่นเป็นตำนานของอเมริกาและก็ส่วนใหญ่เป็นซุปตาของระดับโลกโดยการที่พรพรรณฟอร์มดีฟอร์มเด่นแบบนี้นะครับเรียกว่าคว้ารางวัล MVP หักหน้าปาดหน้าฝรั่งหลายคนก็เลยทำให้ล่าสุดครับเวียดนามเหมือนยังไม่เติมเน็ตนะออกมาพูดถึงพรพรรณเกิดปราดว่าฟอร์มของเจ้าตัวดีมากนะครับและก็ได้รับการยกย่องบนแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐอเมริกาหลังจากพาออร์แลนโดคว้าแชมป์โดยในเนื้อหาของสื่อนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับเพราะมีการพูดถึงพรพรรณและก็พูดถึงการกลับมาเข้าแคมป์ทีมชาติเนี่ยโอ้โหเวียดนามถอดใจครับยอมแพ้ทันทีถึงขั้นบอกว่าถ้าเกิดยังมีพรพรรณอยู่นะพวกเขาจะไม่มีทางชนะได้ซึ่งในเนื้อหาครับเขาบอกว่าพรพรรณเกิดปราดมือเซตคนสำคัญของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเราก็ยังคงเดินหน้าสร้างชื่อเสียงในเวทีระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดก็เพิ่งได้รับรางวัล MVP ของการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกสหรัฐอเมริกาหลังจากพาออร์แลนโดนั้นพังงาดแชมป์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยมพร้อมกับเงินรางวัลมหาศาลถึง1ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งก็ถือว่าเป็นรางวัลเงินสดสูงที่สุดในระดับสโมสรของโลกโอ้โหก็จริงอย่างที่ผมบอกนะครับคือเงินรางวัลในลีกของอเมริกาเนี่ยมันเท่ากับรางวัลทัวร์นาเมนต์เนชั่นลีกของทีมชาติเลยนะครับที่30ล้าน1ล้านดอลลาร์เท่ากันอาจจะมากกว่าเนชั่นลีกด้วยซ้ำซึ่งก็ถือว่าเป็นลีกใหญ่โดยสื่อของเวียดนามครับก็ยังพูดถึงพรพรรณนะครับบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นดาวเด่นของค่ำคืนหลังจากประกาศรายชื่อผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลด้วยผลงานอันโดดเด่นในตำแหน่งเซตเตอร์ครับที่ไม่เพียงสร้างสรรค์เกมรุกหลากหลายให้กับทีมเท่านั้นแต่ก็ยังแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ความนิ่งและก็ความเป็นผู้นำในทุกจังหวะสำคัญของการแข่งขัน โดยผลงานระดับมาสเตอร์ของสหรัฐนั้นยังช่วยตอกย้ำความจริงที่แฟนวอลเลย์บอลเอเชียต่างรู้ดีว่าพรพรรณคือหัวใจคือตัวหลักของทีมชาติไทยเรานะครับที่สามารถสร้างความแตกต่างระหว่างทีมไทยกับคู่แข่งสำคัญอย่างเวียดนามอยู่เสมอเนี่ยอันนี้ก็เป็นทางเวียดนามนะครับที่เริ่มพูดถึงพรพรรณในทีมชาติและก็เริ่มพูดถึงพรพรรณในการเจอกัน แล้วเขาเองก็ยังมีการย้อนนะครับย้อนอดีตนะไปยังซีเกมครั้งที่32ครับสื่อเวียดนามเองก็ยังออกมาบอกอีกแหละว่ามันพีคที่สุดนะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าการไม่มีพรพรรณลงสนามในเกมพบกับเวียดนามเนี่ยส่งผลให้ทีมไทยต้องออกแรงอย่างหนักและก็เกือบเสียท่าแพ้ไปอย่างหวุดหวิดนะครับนั่นจึงยิ่งตอกย้ำว่าผู้เล่นหมายเลข3รายนี้ก็คือฟันเฟืองหลักของทีมวอลเลย์บอลไทยอย่างแท้จริงและถึงแม้ว่าในปัจจุบันครับเวียดนามเขาบอกว่าเขามีตัวผู้เล่นเก่งๆหลายคนนะทั้งตำแหน่งหัวเสาและก็ตำแหน่งลิโบโรที่พัฒนาฝีมือขึ้นมาใกล้เคียงกับทีมไทยแต่ว่าความแตกต่างเนี่ยมันก็ชัดเจนที่สุดเป็นตำแหน่งของเซตเตอร์ซึ่งชื่อของพรพรรณก็ยังคงเป็นคำตอบเดียวที่เวียดนามยังหาทางรับมือไม่ได้อันนี้ก็เป็นฝากฝั่งเวียดนามนะครับแล้วก็มีบทสรุปของสื่อนี้ที่เขาพาดหัวตัวเป้งๆนะครับเขาบอกว่าพรพรรณก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีสไตล์เซตพรพรรณก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีสไตล์เซตบอลแพรวๆนะมีเทคนิคหลอกคู่ต่อสู้ได้อย่างแนบเนียนจนทำให้เกมรับของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียกระบวนการเสียท่าอยู่บ่อยครั้งและการคว้า MVP ในลีกอาชีพที่มีผู้เล่นระดับโลกเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยก็นับเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าตัวของเธอนั้นคือหนึ่งในเซตเตอร์แถวหน้าของโลกอย่างไม่ต้องสงสัยและไม่นานนี้ครับสิ่งที่เวียดนามกลัวก็คือจะกลับมาสวมเสื้อทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งเพื่อเตรียมลุยศึกระดับนานาชาติอย่างวอลเลย์บอลเนชั่นลีกและอีกหลายรายการนะครับรายการหลักที่เวียดนามเขาลุ้นแล้วก็จ้องจะคว้าเหรียญทองเนี่ยก็คือรายการซีเกมนะที่หลายสื่อของเวียดนามก็ตีข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่นะครับบอกว่าซีเกมครั้งนี้พวกเขาจะตั้งเป้าหมายคว้าเหรียญทองซึ่งผมเองก็คิดว่ามันเป็นงานยากแหละเพราะเราเองก็เป็นเจ้าภาพในเรื่องของบรรยากาศการเชียร์ความกดดันผมว่าเรายังดุดันนะและก็ยังเหนือกว่ามากๆนะครับทั้งโค้ชเอ่ยทั้งผู้เล่นตัวหลักของเขาซุปตาของเวียดนามเนี่ยต่างก็กลัวสาวไทยเรากันแบบห้าวไม่ออกครับโดยเฉพาะโค้ชเหงียนตวนเกียรติเนี่ยเป็นโค้ชของเวียดนามเองครับพร้อมกับ 4T กัปตันทีมชาติเวียดนามก็มองว่าการจะคว้าเหรียญทองได้เนี่ยเป้าหมายก็คือต้องชนะไทยอย่างเดียวซึ่งไทยเราโค้ชออสเองก็จะการันตีนะครับส่งเหมือนเป็นดาวรุ่งเยาวชนผสมชุดใหญ่เพื่อที่จะไปป้องกันแชมป์ในรอบนี้และสิ่งที่เวียดนามเขากลัวก็คือความกดดันมหาศาลกับการเล่นในบ้านไทยนะครับตอนนี้เนี่ยวอลเลย์บอลหญิงไทยเราก็สามารถคว้าเหรียญทองซีเกมไปได้ทั้งหมด16สมัยครับและก็เป็นแชมป์14สมัยติดต่อกันนะนับตั้งแต่ปี 1995 ซึ่งคู่แข่งทีมสำคัญก็เป็นฝั่งของเวียดนามนะครับที่เข้ารอบชิงชนะเลิศทั้งหมดเนี่ย11 ครั้งแต่ว่าแพ้ให้กับไทยทั้งหมดได้ไปเพียง3เซตเท่านั้นก็เป็น3เซตจากการแข่งขันครั้งล่าสุด ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวของสื่อเวียดนามนะครับที่ได้ออกมาชื่นชมที่ได้ออกมาขยี้ตาว่าเฮ้ยทำไมสาวไทยเราไปเล่นต่างประเทศแล้วมันพัฒนาได้ขนาดนี้แล้วก็สร้างความโดดเด่นสร้างอิมแพคใหม่ได้ขนาดนี้แต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเขาเห็นวอลเลย์บอลไทยเราเป็นแบบอย่างนะครับและก็ออกมายกย่องออกมาสู่ฮกกับการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียที่ล่าสุดนั้นนครราชสีมาคิวมินซีครับพังงาดเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากอาเซียนพร้อมกับจะฝ่าด่านรอบ8ทีมสุดท้ายกับสโมสรจากประเทศญี่ปุ่นโดยอย่างที่ทุกท่านทราบกันครับตัวแทนจากไทยเราก็คือนครราชสีมาคิวมินซีสามารถผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายได้สำเร็จหลังจากที่เอาชนะไต้หวันและหลังจากที่เจอกับแชมป์เก่าหลังจากที่เจอทีมแชมป์2สมัยอย่างอิหร่านเนี่ยเราแพ้ไป 3-2 ได้มา1คะแนนและก็ไปชนะไทจุงจากไต้หวันมา 3-1 ก็ได้มา3คะแนนรวมเป็น4คะแนนทำให้เราผ่านเข้ารอบแบบสวยงามแต่เป็นฝากฝั่งเวียดนามเองครับที่แพ้รวดตกรอบกับการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรเอเชียครั้งนี้ซึ่งก็เลยทำให้สื่อของพวกเขาเนี่ยออกมาพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับว่าไทยอีกแล้วไทยอีกแล้วที่พลิกสถานการณ์ผ่านเข้ารอบเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากอาเซียนและก็ไปโคจรกับสโมสรตัวแทนจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งในเนื้อหาของสื่อเวียดนามนี้ครับเขาก็บอกว่าการแข่งขัน AVC Champions League เนี่ยกำลังเดินทางเข้าสู่โค้งสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มและหนึ่งในความน่าสนใจที่หลายคนจับตามองก็คือการที่ประเทศไทยส่งทีมนครราชสีมาคิวมินซีเป็นเพียงตัวแทนหนึ่งเดียวจากภูมิภาคอาเซียนที่ทะลุผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จและในปีนี้ตัวแทนจากอาเซียนเนี่ยส่งเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด3ชาตินะครับก็มีไทยเวียดนามฟิลิปปินส์แต่ว่าทั้งเวียดนามและก็ฟิลิปปินส์นั้นต่างเลือกส่งทีมในนามทีมชาติชุดใหญ่ลงแข่งขันขณะที่ไทยเราก็ไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นทีมสโมสรซึ่งเรื่องนี้แหละที่ทำให้เวียดนามนั้นชื่นชมระบบการจัดการของเรานะครับว่าเป็นการวางแผนที่มีความยืดหยุ่นและก็ตอบโจทย์ในเชิงประสิทธิภาพนะแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมชาติเต็มระบบเนี่ยแต่ว่าผลงานของนครราชสีมาคิวมินซีก็สามารถทัดเทียมและก็เหนือกว่าหลายทีมที่มีการรวมตัวระดับประเทศโดยเฉพาะเวียดนามกับฟิลิปปินส์ที่ตกรอบทั้งคู่นะครับไทยเราเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากอาเซียน และก็อยู่ร่วมสายทีมแกร่งด้วยนะครับก็ทีมซีรีจันตัวแทนจากอิหร่านที่เคยเป็นแชมป์มา2สมัยและก็ทีมไทจุงจากไต้หวันซึ่งก่อนหน้านี้เวียดนามเองก็ประเมินไว้หนักมากๆนะครับว่าก่อนทัวร์นาเมนต์เนี่ยกลุ่มของไทยเรามีความเข้มข้นสูงมากแต่ผลลัพธ์ก็ไม่เป็นแบบนั้นนะครับล่าสุดเนี่ยเราผ่านเข้ารอบ8แล้วก็ต้องโคจรไปพบกับทีมเต็งแชมป์อย่างโอซาก้าบลูเทออนที่มีผู้เล่นระดับแนวหน้าดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยอยู่เต็มทีมรวมถึงต่างชาติฝีมือเยี่ยมอีกต่างหากแต่ถึงแม้ว่าเราจะเจอทีมเต็งแชมป์ครับสื่อของเวียดนามเองก็ยังออกมาชื่นชมนะว่าระบบการจัดการของเรา การทำงานของเราเนี่ยมันดีไปหมดทุกอย่าง และนี่ก็คือก้าวสำคัญของตัวแทนจากไทยเราครับที่เหมือนทำความจริงให้ปรากฏนะว่าสามารถแสดงเห็นถึงศักยภาพของสโมสรท้องถิ่นในเวทีระดับทวีปได้อย่างสง่างามซึ่งถึงขั้นสื่อเวียดนามเนี่ยบอกว่าเป็นความสำเร็จกับการผ่านเข้ารอบมาได้นะครับยังรวมถึงการวางกลยุทธ์ของโค้ชการสนับสนุนของสโมสรที่เรียกได้ว่าตรงกันข้ามกับตัวแทนจากเวียดนามและก็ตัวแทนจากฟิลิปปินส์และสรุปสุดท้ายนะครับเขาก็ได้บอกว่าการเดินหน้าต่อไปของโคราชในรอบ 8 ทีมสุดท้ายกับโอซาก้าบูเทออนเนี่ย อาจจะเป็นบททดสอบสุดหินครับแต่ไม่ว่าเกมจะจบลงเช่นไรพวกเขาก็ยังยอดเยี่ยมเพราะสามารถผ่านเข้ารอบโดยที่ไม่ใช้ผู้เล่นทีมชาติเต็มทีมและยืนหยัดในเวทีระดับทวีปได้อย่างภาคภูมิใจเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นสื่อของเวียดนามอีกสื่อหนึ่งที่ได้ออกมาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลชายไทยเราที่ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีนะครับล่าสุดก็เพิ่งคว้าแชมป์รายการของไต้หวันมาที่ล้มตัวเต็งของอาเซียนอย่างเขมรเนี่ยไปได้แบบสง่างามเหมือนกันนะครับน็อกเอาท์ในรอบ4ทีมแล้วก็คว้าแชมป์มาได้จนนำเอาเขมรฉุนมากๆฉุนแบบร้อนแรงจนถึงขั้นนายกสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยต้องออกมาปรามนะครับเพราะว่าด่ากันยับเหลือเกินแต่ถ้าเกิดได้พูดถึงการจัดการระบบของทั้งทีมวอลเลย์บอลชายไทยแล้วก็ทีมสาวไทยเราก็ถือว่ามีระบบที่ชัดเจนยอดเยี่ยมและทำงานเหมือนเข้าขากันเป็นอย่างดีนะครับโค้ชปาก็คุมทีมชายโค้ชออสก็คุมทีมหญิงแล้ววางระบบแบ่งเค้กกันชัดเจนว่าใครจะคุมชุดไหนเอาผู้เล่นมาเสริมยังไงจะดันดาวรุ่งจะดันเยาวชนยังไงและหลังจากนี้ก็ต้องรอชมรอติดตามกันต่อนะว่าอนาคตของสาวไทยเราในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกจะมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมขนาดไหนครับการได้พรพรรณมาการได้ผู้เล่น full team ครบทีมมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเดี๋ยวรอชมรอติดตามอัปเดตกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้นะครับมาพูดถึงมุมมองของสื่อเวียดนามให้ฟังครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย